วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ไซต์เพชรเกษม 108 นะคะ ก็จะเป็นอาคาร3ชั้นนะคะ เป็นบ้านพักอาศัย แล้วก็มีสระว่ายน้ำอยู่ชั้น 2 เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูตรวจงานกันนะคะแล้วก็มาบินโดรนด้วยนะ ดูมุมสูงกัน เพราะตอนนี้ชั้น 1 เหลืออยู่แค่ตรง surge tank เท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้มาดู บริเวณนะ แล้วก็ progress งาน เดี๋ยวเราเข้าไปดูในไซต์กันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้ครูปุ๊กนะคะอยู่ในส่วนของอาคารนะคะบ้านพักอาศัย 3 ชั้นนะอยู่ตรงเพชรเกษมนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะบริษัทที่ครูปุ๊กดูแลเนี่ยนะคะก็คือรับ สร้างบ้านนะคะที่เป็นบ้าน 3 ชั้น มีสระว่ายน้ำชั้น 2 ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณโดยรอบเลยนะคะ เดี๋ยวครูปุ๊กมีภาพโดรนแล้วก็มีภาพบริเวณให้ดูนะซึ่งตอนนี้มีการปรับในส่วนของ surge tank ด้านหลังเพราะเดิมอะค่ะจะใช้ surge tank ไว้ชั้นบน แต่นี้เรากังวลว่าเรื่องของน้ำหนักนะคะแล้วก็เสียงดังของน้ำเนี่ยอาจจะกระทบกับคนที่อยู่ในบ้านได้เราก็เลยย้ายค่ะเดี๋ยวเราจะย้ายจุด surge tank ไปไว้ด้านหลัง ซึ่งเราคำนวณแล้วก็ออกแบบเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านหน้าตรงนี้จะมีเสาบางต้นนะที่เรายังไม่ได้เท เนื่องจากว่าเดี๋ยวเรากำลังสรุปรูปแบบสระนะคะในเรื่องของจุด overflow นิดหน่อยนะกับทางเจ้าของอาคารนะคะก็เลย หยุดตรงในส่วนของเสาคู่หน้านี้ไว้เพราะมันจะเป็นเสาที่ตรงกับสระว่ายน้ำพอดีนะคะซึ่งครูปุ๊กก็เดี๋ยวจะไปทำการเคลียร์กับ เจ้าของอาคารนะคะเพื่อสรุปรูปแบบแล้วก็ดำเนินการต่อได้เลย ส่วนตรงกลางนี้นะคะ ในส่วนของตรงกลางนี้เนี่ยเขาจะเว้นช่องเอาไว้แบบนี้นะคะ เว้นช่องเนี่ยค่ะเนื่องจากว่าในแบบนะเขาจะเป็น สวนตรงกลางบ้านเนี่ยจะอยู่ล้อมรอบแล้วก็มีสวนนะคะ แล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่ ซึ่งแพลนก็คือเดี๋ยวพอเราขึ้นโครงสร้างเสร็จเนี่ยนะคะ ก็ต้องเอาต้นไม้ใหญ่มาลงแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาเข้ามาไม่ได้ ถ้าเราเริ่มก่ออิฐนะคะ ก็จะเป็นบ้านที่สไตล์ค่อนข้างสวยเลยนะ อันนี้จะเป็นแบบที่ทางบริษัทออกแบบให้ลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ โชว์ภาพตีบนิดนึงนะคะ ซึ่ง plan ในการสร้างบ้านหลังนี้นะคะ ก็ใช้เวลา contract นะประมาณ 2 ปีนะคะ เพราะว่าหลังใหญ่มากนะ แต่นี่ก็ขึ้นชั้น 1 ไปละนะคะ เดี๋ยว step ต่อไปก็เดี๋ยวเรา หล่อจบในเรื่องของเสาสระว่ายน้ำขึ้นชั้น 2 นะ แล้วก็ไปฟังก์ชันอื่นๆต่อ นะคะ เดี๋ยวครูปุ๊กก็จะมาอัปเดตแบบนี้ให้ฟังเรื่อยๆนะ เกี่ยวกับ progress งานของหลังนี้ค่ะ เดี๋ยวติดตามกันได้เลยค่ะ